สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เรื่องเดิมๆเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมนะคะ กรณีก็คือ ผู้ใหญ่ใจร้าย ผู้ใหญ่ใจดี พูดคำว่าเนรคุณ พูดคำว่าเนรคุณขึ้นมานะคะ คำว่าเนรคุณ การเนรคุณในข้อไหนเหรอคะ ข้อที่ว่าให้เงินเขาไปแล้ว ไปหาเขาถึงที่ ในเมื่อให้แล้วก็ให้ก็คือจบ เขาก็ไม่ได้เอามาพวกคุณมาขุดคุ้ยหรือเอามาพูด แต่พวกคุณไม่จบ ที่ไม่จบเพราะว่าเจ็บแค้นใจในเมื่อกูให้เงินไปแล้ว ทำไมมึงไม่สยบแทบเท้ากู นะ ทำไมไม่สยบแทบเท้ากู มีอยู่สองกรณีนะคะ ที่ตอนนั้น อีบานนะคะ กับยาย พี่โม เอ่ยชื่อพี่โมเลยนะกันนะคะ เพราะก็ยังนับถือน้ำใจแกอยู่ พูดถึงอีบานก่อนเลย สองคนนี้นะคะ เขาเป็น มาพยายามแย่งกัน แย่งน้องมนนะคะ แย่งน้องมนกัน เพื่อจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่สุดสำหรับน้องมน เหมือนกับจะให้น้องมนเลือกว่า น้องมนจะเลือกใคร ระหว่างอีบานกับพี่โม ใช่ไหม แต่พี่โมเนี่ยเขาเป็นคนเงียบๆ เขาจะให้ตลอด offer นู่น offer นี่ให้ ทุกอย่าง แต่อีบานนี่ เพื่อที่ว่าอยากจะให้น้องมนอยู่ข้างมัน มันก็พยายามทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ทุกคนรู้ดี ทุกคนรู้ดีเลย ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเป็นยังไง มีปัญหาอะไรขึ้นมา อ้าว ไอ้นี่ก็ไประบายกับเขา โดนแกล้งขึ้นมาว่าจะมีนู่นนี่ลง เขาก็งงว่า อ้าว คนก็อ้างมาว่าอีบานอยู่ในกลุ่มนั้น มันเป็นอย่างนี้ไง มันถึงได้เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาเนี่ย ถ้าระหว่างนะ ถ้าระหว่างไอ้สาลี่กับไอ้มนมันด่ากันเนี่ยนะ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรเลย ให้เขาด่ากันไปด่ากันมา น้องมนก็ไม่ได้ด่า ก็เห็นก็ไม่ได้ตอบโต้ไอ้สาลี่มันนานมากเหมือนกัน มันก็ไม่เคยไปวุ่นวาย นอกจากมันโดนหนักๆทีมันถึงจะออกมา แต่นี่ในกรณีที่ว่ามีปัญหากัน เรื่องราวที่ว่าแจ้ง ตม. ไอ้นี่ก็ไปปรึกษาร้องห่มร้องไห้ อีนี่ก็ว่ามันไม่รู้เรื่อง เอาเขามาแฉ นี่ไง มันเกิดประเด็นนี้ขึ้นมา และ FC ก็เห็นต่างอีก อ้าว เกิดอะไรขึ้นวะ อีนี่ ไอ้น้องมนมันไปใส่ร้าย มันพูดเรื่องกุที่จะให้เกียรติกัน ใช่ไหม ตอนนั้นเขาแย่งกันนะ ขนาดนี้เขาน้องเขาจบ ป.2 เขาอยู่ประเทศลาวนะ คนต่างด้าว อย่างที่พวกคุณว่ากันน่ะ ต่างด้าวน่ะ แต่พวกคุณก็ยังพยายามที่จะย่องแย่งน้องเข้ามาที่มาเป็นที่ว่า มึงต้องเอากู มึงต้องอยู่กับกู กูต้องเจ๋งกว่าอีนั่น อีนั่นต้องเจ๋งกว่า อีนี่ต้องด้อยกว่ากู อย่างเงี้ยสองคนเนี้ยเขาจะอยู่เขาจะเทียบไหล่กันมาเลย ใช่ไหม แล้วนี้ก็โอเคสองคนก็คือจบไปละเขาไม่เอา เขาไม่เอาก็คือจบก็คือจบ เขาก็ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวอะไรกับพวกเธอ ไม่ได้มายุ่งไม่ได้มาวุ่นวายก็คือจบก็คือจบ แต่มึงไม่จบเองอีบาน มึงไม่จบเอง มึงให้อีตาเหลือกเข้ามาแคปโอ เอา นู่นนี่มาโพสต์เพลงเพิงทุกอย่าง ที่ออกมาเนี่ยที่อีพวกอีอยู่เมืองนอกอีสลักทั้งหลายเนี่ย แคปรูปเขาไปดงไปด่าเขาก็ไม่ได้มาวุ่นวายนานๆเขาจะออกมาด่าพวกมึงสักที พวกมึงไม่จบเองแล้วสุดท้ายเป็นยังไงอ่ะ มึงทำให้เขาว่าโอ้โหไอ้นี่ไงระเบิดไงเขาถึงได้ต้องขุดมึงมาไงอีบาน เขาถึงได้ต้องขุดมึงมาด่าไงว่ามึงเป็นคนสันดานยังไงเขาก็พูดออกมาแล้วเขาก็บอกแล้วว่าทำไมเขาคบกับถึงเขาถึงไม่เอามึงตอนแรกอ่ะในเมื่อจบก็คือจบไปแล้วหลังจากนั้นมึงยังไม่จบไงมึงไม่จบเอง มึงเขาถึงต้องขุดมึงมาว่าเหตุผลอะไรเพราะอะไรเขาถึงไม่ติดต่อมึงเพราะมึงเป็นอย่างนี้ไงมึงปัญญาอ่อนไงฮะ bipolar แดกไง โรคเหงาซึมเศร้าอ่ะต้องการเพื่อนคุยตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ยมึงต้องรู้จักสันดานตัวมึงเองด้วยว่ามึงเป็นคนแบบไหนมึงอย่าเอาชนะ การเอาชนะใช่บางทีอาจถ้ามึงมีเงินพอน่ะมึงอาจจะชนะ แต่สามัญสำนึกของคนน่ะมันต้องรู้ว่ามึงทำไปเพราะอะไร เริ่มต้นมึงไปหาเขาถึงที่ กินนอนพาเที่ยวอุตลุดเพราะมึงมีเงิน บางครั้งอะเงินมันไม่ได้ซื้อทุกอย่างได้หรอกนะอีดอก มันไม่ได้ซื้อทุกอย่างได้หรอกนะมึงจำเอาไว้ไม่ได้ซื้อทุกอย่างได้ มึงอย่าเอาเงินไปหว่านล้อมนะ สักวันหนึ่งมึงก็หมาตัวหนึ่งใช่ไหมอย่างที่น้องเขาไม่เอามึงอ่ะเขาไม่ได้ว่ามึงหมานะ หลังจากมึงเขาไม่เอามึงแล้วมึงก็โอ้โหเต็มไปหมดคนเห็นอยู่เข้าข้างมึงอ่ะเต็มไปหมดทุกวันนี้มึงถึงเข้าไปขึ้นฮานกับอีดอกจุ๋ยไง นั่นไง เห็นไหมมึงมีตัวตายตัวแทนไงคนอย่างมึงอ่ะมีตัวตายตัวแทน ตัวตายตัวแทนของมึงก็พวกเหี้ยๆด้วยกันนั่นแหละ พวกสาสมแจะอีพวกปากหมาน่ะ อีพวกนรกกินกระบาลน่ะอีพวกไม่แยกแยะน่ะทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องอีจุ๋ยก็ไม่ใช่เรื่องของมึงเลยเขาไม่เคยมาว่าอะไรมึงมึงก็เสือกอีรัดอีกตัวนึงขึ้นลงขึ้นศาลกันสองคนแล้วจบเรื่องจบราวมึงก็ยังเข้ามา วุ่นวายกับชีวิตเขาอีก มึงมีความสุขมากใช่ไหม ฮะ พวกมึงมีความสุขกันมากใช่ไหม เหมือนที่บอกมึงจะเหยียบให้เขาจมธรณีเหรอ และอีกอย่างหนึ่งนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนประเทศไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะลาวจะไทยอ่ะ เขามีผัวไทย เขาจะแต่งหรือไม่แต่งนะ เขาจะแต่งหรือไม่แต่งนะ มันไม่ได้เรื่องอะไรของมึงเลย คนในโลกนี้ผัวเมียเขาไปเจอกัน เขาต้องแต่งกันทุกคนเหรอ เขาต้องจดทะเบียนกันทุกคนเหรอ มันไม่ได้เกี่ยวเลย มึงไม่ต้องมาพูด เออ มึงไม่ต้องเอามาพูด มันไร้สาระ ประเทศเนี้ยมีกี่ร้อยล้านคน เขาแต่งกันทุกคู่เหรอ เขาอยู่กัน เขาแยกกัน แล้วเขาแยกกันทิ้งลูกทิ้งเต้าไว้ให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงเนี่ย เขาก็ทำกัน มึงไม่ต้องมาพูดหรอก ถึงน้องเขาจะอยู่ประเทศลาวก็จริง เขาจะถือประเทศลาวก็จริง ไม่งั้นเขาจะอยู่มาได้นานถึงขนาดนี้ ถ้าเขาไม่ดำเนินเรื่องวีซ่งวีซ่า เรื่องจดทะเบียน มึงไม่ต้องมาพูดหรอก เขาอาจจะไม่มีโอกาสหรือไม่ได้ทำ นั่นมันก็คืองบประมาณที่เงินเขามี เขาจะทำหรือไม่ทำ แต่เขาก็สามารถต่อวีซ่าของเขาได้ ที่จะอยู่ที่นี่ดูแลลูกเขา ดูแลผัวเขา ถึงเขาจะเป็นไอ้ขี้ข้าผัว มันก็สิทธิ์ของเขา ในเมื่อเขาน้อมรับที่จะทำให้ผัวเขากิน เขาไม่ได้ทำให้คนอื่นกิน เข้าใจไหม เขาไม่ได้ทำให้ชาวบ้านไปแจกจ่ายชาวบ้าน เขาก็ทำให้ผัวเขากิน กูเคยมีครอบครัว กูก็ทำให้ผัว กูก็ทำให้ลูกกูกิน ก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่ง มึงจะเอามาพูดทำไมว่า ไอ้ผัวแมงดา พวกมึงบ้าไปแล้ว ทุกคนอยู่ร่วมกัน ผัวเมียอยู่ร่วมกัน เขาก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เงินเดือนเขาออกมาในช่อง YouTube เขาก็มาจับจ่ายใช้สอยกันอยู่ในบ้าน ใช่ไหม แล้วมึงจะเอามาทำไม โอ้ย ผัวไม่มี เมียไม่มีทะเบียน และพวกมึงล่ะ พวกมึงล่ะ ที่มึงย้ายอีพวกอีสลักทั้งหลายย้ายไปอยู่เมืองนอกน่ะ ฮะ ที่มึงเลิกกับผัวมึงอะ หรือมึงมาให้เขาแย่ถึงเมืองนอกเมืองนาเนี่ย มึงคิดว่ามึงภูมิใจเหรอฮะ อีสัตว์